เอาต้นต้นใหญ่
อันนี้เขาเอานี่มาล้อมเลยอะ
มาล้อมมากันคลื่นซ้อลาก
แล้วถ้าถ้ามันใหญ่ใหญ่
อ๋อ
มัน
มันก็จะเป็นอย่างงู้นใช่ไหม
นั่นแหละครับที่ทึบเห็นเห็น
โอ้โฮ แล้ว แล้วกว่ามันจะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะมันจะ
มันจะ
โอ้โหจะทึบแล้ว
ทึบมันเนี่ย
<laughs> แต่ก่อนนี้มันก็ทึบนะครับเนี่ยเนี่ยพื้นเหมือน
อ้าวเหรอคะ?
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าคลื่นเซาะ
กันหมดเลย แล้วน้ำคลื่นมันกัดเซาะชายฝั่งไปครับ
เซาะไปเรื่อย
อ๋อ ถึงต้องบอกว่าให้ช่วยกันมาปลูกป่าเพื่อว่าที่
นั่นแหละครับช่วยกันปลูกป่านั่นแหละ
ๆไม่งั้น
เมื่อก่อนเนี่ยมันมันไม่ใช่โล่งแบบนี้นะครับนะที่ของชาวบ้านจะเห็นดำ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 อ่ะประตูน้ำเขาเปิดเข้าวัง
เหรอ?
อ๋อนั่นคือบ้านชาวบ้าน
เข้าใจไหมนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะที่เห็นดำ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 เรียงอ่ะ
อ่ะ
ประตูน้ำแบบเนี้ยนะเขาหนีเขาหนีไปชาวบ้านสู้ไม่ไหวไง มันกะเซาะที่ดิน
อ๋อ
เซาะเซาะ
เซาะที่ดินของเขาเขาก็ต้องล่นหนีสู้ไม่ไหว
อ๋อแต่ก่อนตรงนี้เป็น
แต่ก่อนแสดงว่าตรงนี้เป็นป่าหมดเลย
ครับเป็นป่า
เป็นเป็นเขียวๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับแล้วก็เป็นร่องเฉพาะเปิดน้ำของชาวบ้านเห็นไหมนะ
อ๋อ
ที่ของชาวบ้านพังไปอยู่ในทะเลไม่รู้กี่
อ๋อ อ๋อ
ร้อยและพันไร่ครับ
หลายหลังเลย
โอ้โฮ
ดูที่หน้าตลอดเลยซ้ายฝา
โอ้โฮเซาะเข้าไปเยอะเลยอะ
ไปยันจุดชมวิวอ่ะ
โอ้นี่เซาะมาถึงนี่เลยเหรอ
ครับโอ้ยเมื่อก่อนนี่พอจะเห็นทะเลต้องแหวกป่าไปต้องไกลนะครับ
เหรอ?
ไปชะเง้อพอจะเห็นทะเลอ่ะไม่ได้ไปเตรียมแบบนี้
เออ ค่ะ
ครับตอนสมัยผมเป็น เด็กๆหนุ่มๆอ่ะเนี่ยที่ของชาวบ้านทั้งนั้นนะไม่ใช่ว่าเป็นที่
เป็นไม่ใช่เป็นทะเล
ทะเล ครับเพราะว่าน่ะมันทางมันกัดเซาะเข้ามานะ
อ๋อนู่นไงมีตอหม้อ
นั่นแหละนั่นแหละแทนไป
อันนั้นคือบ้าน
ว่าประตูประตูระบายน้ำ
แล้วไอ้เนี่ย
ประตูแบบ อ๋อไอ้นี่เขาปักแบบกันคลื่นอีกแล้วครับชาวบ้านเขาปัก
คือ อันนู้นคือ
อ๋อ
นั่นแหละประตูเปิดน้ำเข้าวัง
ประตู โอ้โห
เข้าบ่อกุ้งน่ะเรียงเป็นตับเลยสกัดมันจะโกงกันไง
โอ้โฮ นี่เข้ามาบ้านคนแบบหายไปเลยเนาะ
คันมันจะโกงกัน ครับ
นี่โอ้โหนี่เข้ามาเลยแล้วคนก็
โอ้ ก็หนีสู้
คน
ล่นหนีไป
ไม่ไหวชาวบ้านไม่มีทุน
อืม
จะทิ้งหินจะกั้นก็ไม่มีทุน
โหนี่ไม่ใช่
ค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่ถ้าปล่อยไว้นี่ผมว่าไปถึงนู่นเลยเหรอถนนนู่นอ่ะ
โอ้โหไปนู่นนะครับเพราะว่ายันพระรามสองอะครับ
อ๋อ
ก็ไปทุกวันทุกวัน
ไปทุกวันทุกวัน
อ๋อ
ครับเขาก็
อีกสัก
คือ
สี่สิบห้าสิบปีถึงพระรามสอง
นั่นแหละมันโอ้โหแล้วมันไปเร็วเนื้อดินมันหายไปไป
นี่กี่ปีเองเนี่ย
นี่ก็
สี่สิบปีได้ไหม
อุ้ยฝ่าดิครับ
สี่สิบปีถึงจะเข้าไปนู่นอ่ะ
ครับอ๋อนั่นก็ไปเรื่อยนะดูชาวบ้านเดี๋ยวโหก่อนที่ของชาวบ้านน่ะมันหายเสียหายไปเท่าไหร่
เป็นดินใช่ไหมเป็นดิน
เป็นเป็นพื้น
เป็นป่า
เป็นพื้นอ๋อเป็น
บ่อน้ำบ่อ
โกงกางอา
พื้นบ่อ
บ่อบ่อกุ้งอ่ะ
เป็นบ่า เป็นเป็นป่าชายเลนที่มีต้นไม้แล้วมีบ้านคนเนาะ
นั่นแหละครับ ครับ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เออ
แล้วเขาว่าเขาสู้ไม่ไหวไง
โอ้ เข้ามาเยอะมากอะ
ทิ้งหินก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยครับที่มันมีแนวอยู่น้ำให้อันนี้มาน้ำเยอะที่มองไม่เห็นแนวหินที่เขากั้น
ทิ้งหิน
อืม
นะนะมันอยู่ข้างล่าง
มันก็ทะลุหินมา
ครับ
โอ
ค้ราวนี้พอไม่ก็ไม่มีทุนจะซื้อแล้วก็ไม่ไหว
สุดยอดเลย ค่ะ อืม
ต้องปักเนี่ยเนาะปักนี่เลยเนี่ย เสาไฟฟ้าเก่าๆเนาะที่เขารื้อเนี่ย
โอ้ ยดูเนี่ย
เนี่ยที่เขาจะเอาไฟฟ้าลงดินเนาะแล้วก็เอาเสาไฟฟ้ามาเนาะไปปักเนี่ย
ดูนะ
ได้เป็นแสนแสนต้นเลยมั้ง
โอ้ยเยอะต้องใช้เยอะ
ยัง ยัง ยังไม่พอเลยเนาะ
ยังเอาไม่อยู่
พอ
เออยังเอาไม่อยู่เลย
นะตอนมาขึ้นมาแรงๆนี่เอาไม่อยู่นะ
คลื่นโอ้โหคลื่นคลื่นเกิดแรงมาก
เออ มิน่าบอกว่าต้นไม้นี่กว่าจะปลูกโตนี่มันสู้ไม่ได้เลยอะสู้คลื่นไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โหไม่ วาย
จะล้มแล้วเห็นเปล่า
กว่าจะเป็นเท่านั้นน่ะ
เออ
มองดูสภาพเลย
แต่ก่อนตรงเนี้ยเขียวมาถึงนี่
โอ้โฮ
โอ้โหขาเป็นเป็นพื้นทึบเลยอ่ะ
เลยเขียวหมดเลย
ทึบมากก่อนนี้ก็ทึบแบบนั้นแหละ
เออ โอ้ มัน มันก็ปลูกยากกว่าต้นไม้ที่อยู่บนเขาอีกนะ
ใช่
เขาก็ปลูกยากแล้ว นี่ในทะเลยิ่งปลูกต้นไม้ยากกว่าอีก
ทะเลแบบยังไงมันเจอ
ก็เย็นๆก็
เออ
คลื่น
ซัดอ่ะ
มันเจอคลื่นไง
ใช่ๆ โอ้โฮ นี่ต้อง
ถ้าพูดขาถ้าเป็น
ต้องรณรงค์กันเยอะเลย
ถ้าเป็นไม่มีคลื่นเนี่ยมันก็จะขึ้น
อืม
เวลาพอจะขึ้นหน่อยเจอคลื่น
เออ นั่นน่ะสิ
ตาย
ตอนช่วงพายุเนาะมาเลย
โอ้โฮ กว่าจะ ล เนี่ย เป็นช่วง
ปะใช
เป็นช่วง เห็นเปล่า
่
กว่าจะถึงข้างในตรงนั้นน่ะ โอเค เริ่มมีต้นไม้บ้าง แต่ก็ยัง
อ่า
เดี๋ยว
น้อยเนาะ
ยังน้อย
ก็โดนหมดข้างในถ้าเกิดไม่ทำแนวนี้ข้างในก็
โอ้
ถ้าไม่ทำก็ต้นไม้น้อย
โดนหมด
ๆ นั่นก็จะไปหมด
โตไม่ทัน
โตไม่ทัน อืม โอ้โฮ จริง
เล่นยากเลย
ค่ะ ยากมาก มันเป็นอะไรที่ ต้องช่วยกันจริง ๆ เนาะ
ครับมันต้องช่วยกันจริงๆแบบโซ่อะโซ่
ต้อง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาไม่อยู่หรอกครับทะเลนี่โอ้โหเวลาเกิดคลื่นมา
คือค่ะ
นี่
แรงมาก
นี่แค่อ่าวไทยนะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่มหาสมุทรเลยเนาะถ้าริมมหาสมุทรนี่หนักกว่านี้เนาะ
อืม
อันนี้แค่อ่าวไทยนะ
แต่มันเซาะตลอดเวลาคือคือมันมัน
ซัดตลอดเวลาเลยยิ่งน้ำติดตลิ่งยังเอาเตาะ
ใช่
เซาะหน้าดิน
มันไม่มีวันปิดเปิด คือมันแบบทั้งวันทั้งคืนเนาะเออ
ครับ อย่างน้ำติดตลิ่งแล้วเอาละเริ่มเซาะแล้วเซาะเนื้อดินที่เป็นพื้นดินน่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเซาะมาเป็นพื้นต่ำเป็นน้ำนะเป็นพื้นน้ำเล่นยากทะเลเนี่ยเล่นยากมาก
อืม ค่ะๆ เราต้องช่วยกันเท่านั้น
นี่นะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ต้อง ต้องให้คนมาเยอะ ๆ มาปลูกต้นไม้อันเนี้ยต้องทำกิจกรรมให้เด็ก
นายนั่นนะครับ
ๆ อะมาเยอะ
ครับ เขาก็ลง
ต้องเยอะมากๆอ่ะต้องคนมากๆแล้วมันเนี่ยมายิงหนังกระติกเดี๋ยวตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้โหเป็นนี้
ๆต้องเยอะมากๆต้อง ใช่ๆ ต้องช่วย ก ต้องมาทุกปีอะ ปีหนึ่งต้องมาหลาย ๆ หลาย ๆ โรงเรียน
แต่ตรงนี้น้ำมันตื้นนะลงไปได้เลยเนาะแค่
ได้ได้
อันนี้มันเท่าไหนคะ
เอวเองเนาะ
เท่าไหนความลึกของน้ำ
อะไรอ่ะ
ความลึก
ถ้า
อ๋อตอนตอนนี้ยังตื้นอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังเยอะแล้วกลางคืน
ตอนนี้ก็ประมาณ ก
ตอนน้ำขึ้น
ลางคืนก็เยอะท่วมสะพาน
ขึ้นมาเท่าไรอะคะ
น้ำขึ้นท่วมสะพาน
แนวสะพานนะครับ
อ๋อขึ้นมาถึงสะพานเลยอ๋อ
สะพานแนวเดินนะครับ
ตอนเย็นๆใช่ไหมฮะน้ำ
ครับมีตอนเย็นมันมีน้ำหนึ่งน้ำนี่สุดแล้วไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้วไม่เพิ่มแล้วเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อ
มันมีสองน้ำเดี๋ยวมีน้ำคืนมีน้ำ
ค่ะ
เนี่ยสะพานลุงก็บอกว่าจริงๆมันไม่ขาดหรอกเนี่ยคลื่นมันซัด
โอ้ยที่แรกเดินนี่ไงนี่ไงเห็นเสาไหมน่ะ
ฮะ
เห็นเสาจริงๆเขาเป็น
น่ะเสาน่ะนั่นน่ะเสา
อ้าว
ทางเดินไปทาง
สะพาน แล้วก็ไปอ้อมร้อยรวมกันตัวนู้นน่ะตัวเลนกลางอ่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
ร้อยรวมไปนู่นเดินร้อยรวมกันหมดเลยอ่ะอย่างไป
ตอนเย็นนะ
โอ้โฮ
เลนนี้ไปร้อยรวมเลนนู้น
นี่โดนน้ำเซาะหมดเลย
ตอนนี้โดนน้ำซ้อไง
คลื่นมันซัดขาดเนี่ยน่ะมันมีตัวขาดอยู่ไหมน่ะแล้วก็เดินไปสุดท้ายป่าร้อยรวม
โอ้โฮ โอ้โฮ
พอมาโอ้โหคลื่นมันโหมหมดเลยเราไม่หวั่นไหวเนี่ยเนี่ยเลนเนี้ยอย่างเลนเนี้ยเนี่ยเดินไปนู่นสุดท้ายป่านะ
อ๋อ ค่ะ เหรอคะ
แล้วก็ไปร้อยนู่นนู่นเห็นไหมน่ะมันยังมีหลงเหลืออยู่ร้อยเลนนู้นกลับมา
อ๋อ อ๋อ คือทำเท่าไรมันก็เซาะเนาะ
โอ้โหคลื่นนะมันเกิดคลื่นนะครับถ้าไม่มีคลื่นไม่เป็นไร
<chuckles> เออ ค่ะ
คลื่นแรงมาก
อ๋อ นี่ไงเขามีระดับน้ำตอนนี้เจ็ด
ครับเนี่ย
เจ็ดสิบ อะไรนะ เขาเรียกว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรเหรอ <laughs> อ๋อ อ๋อ คุณลุงเป็นคนแถวนี้เลยเนาะ
ครับไปทำงานอยู่ที่นี่
อ๋อ แล้ว ข
ปลูกป่าอยู่นี่
แต่ไม่ได้เป็นคนที่นี่
ใช่เลยครับพื้นที่นี้เลย
อ๋อเป็นคนที่นี่ด้วยเกิดที่นี่
ครับข้าคนท้องที่นี้นะครับ
เอาอยู่ตั้งแต่เด็กอะตอน
อ๋อ
ครับผม
เด็ก
คนคนท้องที่
อยู่นี่ตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋อ ตั้งแต่
ๆตอนเด็กๆ
ครับ
เด็ก
ตรงนี้แกบอกเขียวหมดเลยไง
ผมเกิดอยู่นี่
ๆอืม
เดี๋ยวเนี่ย
เขียว
กลางคืนนะผมลงทะเลเวลาขึ้นฝั่งขึ้นไม่ถูกผมเดินกลับไปกลับมาวนเนี่ยหาช่องขึ้น
อ๋อหลงหลงตรงนี้ใช่ไหม
ครับมันมืด
มันมืด
เวลามันไม่ได้เป็นช่องเห็นแบบโล่งๆอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
มันไม่มีทางอย่างนี้นี่
<chuckles>
ครับ
มันเดินแล้วมัน
พอเนี่ยพอพอกลับมาเนี่ยมาถึงตรงเนี้ยมันหาช่องขึ้นไม่ได้ก็
เลาะเลาะ
อืม
เดินกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นอ่ะมันหาช่องขึ้นไม่ได้มันมืด
มันเข้าไปในนู้นจะหลงเนาะเข้าไปตรงนู้นแล้วมันจะโค้งไปโค้งมาแล้ว
ครับ
แล้วมันต้นไม้มันเหมือนกันหมด
หลงรากไม้
เลย
ครับมันเหมือนกันหมดเวลานั้นโหมันทึบทึบมากเลยมันไม่ได้ว่างแบบนี้เรา
อืม ค่ะ
ตอนเนี้ยมันเป็นป่าไม้
อันนี้มันมีทางไงถ้าไม่มีทางเราก็หลงถ้าไม่มีทางให้ตรงมาอย่างนี้นะเราก็หลงเหมือนกัน มาเนี่ย
แล้วพื้นทั้งขาถ้าเดินพื้นป่าเป็นป่าทึบกันนี่ก็เหมือนเราเดินตามเขาที่ก็หลงป่า
อืม
หาช่องออกไม่ถูกเลยแบบนั้น
เออ อ๋อค่ะ
ได้ยินแต่เสียง
คุณลุงอายุเท่าไรคะเนี่ย
อ๋อจะจะหกสิบแล้วครับ
ตอนนี้ จะหกสิบ แล้วอ้อ
ห้าสิบเก้า
โอ้ ห้าสิบเก้า แล้ว โอ้โฮ แข็งแรง ๆ ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ชวนเพื่อนๆมาเที่ยว
ค่ะ จะได้ จะได้แบบบอกเพื่อน ๆ ให้มาเที่ยวกันเยอะ ๆมาช่วยกัน
ครับครับได้ครับ
ดูธรรมชาติเนาะเออ
ดีครับ
ค่ะ ๆ
มีคนเขาเช่าจักรยานมาแล้ว
ไป สวัสดีคุณลุงด้วยไป
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles>
อ่า ได้
ไป ลุยต่อ <chuckles> ลุยต่อ ลุยต่อ
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าด้วยจ้ะ
คือถ้าเปิดเปิด เปิดกระจกขึ้น อ๋อไม่ได้อ๋อ
เดี๋ยวเนี่ยกระเป๋าก่อน ลืม ยังไม่พักกันใช่ไหมคะเนี่ย?
ยังครับยัง
<chuckles>
ยังคนงานอยู่
อืม
อันนี้มันนัดกี่ เท่าไหร่ ถ่ายน้ำมัน